นี่นี่นี่มึงรู้ยัง Skunk Channel เขามีแฟนเพจกับเขาแล้วนะ เดี๋ยวเขาจะมีกิจกรรมสุ่มแจกของด้วย แล้วก็มีคลิปให้ดูอีกมากมายเพียบไปหมด ถ้ารู้แล้วก็เข้าไปกดติดตามซะ ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิป เข้าใจไหมไอ้สัส
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมพบกับผมนาย Skunk เช่นเดิมครับ วันนี้นาย Skunk จะพาทุกคนมาเสี่ยงดวงอีกแล้วครับผมลองสังเกตว่าคลิปที่ผมเสี่ยงดวงนะครับผมผลตอบรับดีมากๆเลยครับผมยังไงก็ขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe มาถึงตอนนี้นะครับผมขอบพระคุณจากใจจริงจริงๆครับ แล้วก็ส่วนเรื่องการสุ่มแจกรางวัลยอด Subscribe ครบ 100 นะครับผมยังไม่ลืมนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาชี้แจงบอกอีกทีนะครับว่าทำยังไงเดี๋ยวผมกะว่าจะลงคลิปภายในวัน2วันนี้แหละครับผมอดใจรอสักครู่เด้อ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับผมออกทะเลกันไปไกลแล้วเนอะมา วันนี้ที่ผมจะมาเสี่ยงดวงนะครับผมมีน้อง FC มาให้ผมเสี่ยงดวงอีกแล้ว
ว้าวโอ้
โอ้ยผมนี่
my god
รู้สึกหนักใจจริงๆนะแบบคือกูก็ไม่ได้ดวงดีตลอดปะวะไอ้เหี้ยมึงทำไมต้องให้กูเสี่ยงดวงด้วยวะแบบ เฮ้ยอ่ะไปดูภาพกันเลยครับผม ไป เนี่ยครับผมพี่อยู่หรือเปล่าสวัสดีครับเนี่ยครับผมช่วยเปิดให้ผมหน่อยได้ไหม เนี่ยครับผมก็เลยย้ำน้องเขาไปอีกทีว่าแน่ใจหรอมันจะดีหรอไอ้น้อง เพื่อความมั่นใจน้องเขาบอกครับพี่ได้เลยครับพี่ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับพี่สรุปมึงเอาจริงใช่ไหมเนี่ยไปจัดไป ผมก็เลยแบบ ไอ้สัตว์เอ้ยเอาความชิบหายมาให้กูอีกแล้วไอ้สัตว์กูก็คนธรรมดานะไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นน้องเขาก็ได้ทำการส่งรหัสมาให้ผมแล้วนะครับแล้วก็โอนเงินมาจำนวนหนึ่งนะครับผมอย่างที่บอกครับผมขอไม่บอกราคาว่าผมตกลงอะไรกันไว้นะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจอยากให้ผมเปิดให้นะครับผม ติดต่อมาทางแฟนเพจได้เลยครับผมยินดีที่จะเปิดให้ครับไม่มีปัญหาครับแล้วก็ จะลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันแบบนี้ด้วยครับผมแต่ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนแบบว่าไม่อยากเปิดเผยตัวไม่อยากให้ใครรู้ก็แจ้งกันได้ครับผมก็จะไม่ทำการอัดวิดีโอแล้วไม่เอาคลิปลงครับผม โอเค เดี๋ยวผมขอใส่รหัสก่อนนะครับ โอเค โอเค แอดฮอตไม่ใช่เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูมึนอะไรของกูเนี่ย โอเค เอ้ยเหี้ย แอดฮอตเมลโอเคเดี๋ยวผมขอตัดคลิปก่อนนะครับผม ครับ โอเค เพื่อปิดบังรหัสของน้องเขานะครับผม ไปกันเลย รอโหลดแป๊บ โอเค มาที่หน้าหลักนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรทั้งนั้น ไปเลย ร้านค้าครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเสี่ยงลอตเตอรี่นะ โอเค ตอนนี้ผมเติมไปแค่300ก่อนนะครับผม เพราะว่า เผื่อฟุกได้ไง ก็เลยแบบว่า แยบๆก่อน แยบๆก่อน โอเค จัดไป5ลูกครับ ไปครับลูกที่1ลูกที่1ว่าไง ลูกที่1ลูกที่1ที1มา มา มา เฮ้ย เรียบร้อยสัตว์ เรียบร้อยครับ ไม่ได้แลครับผม แต่ได้ skin แต่ได้ skin ว่ะ
Oh my god.
skin มาว่ะ
อ้าว
ไม่ได้แลแต่ได้ skin ว่ะ ไอ้เหี้ยเม็ดแรกอ่ะ กูช็อกแป๊บไอ้สัตว์ ผมนี่งงเลยครับ ผมนี่งงจริงๆ คือแบบไอ้เหี้ยมึงเติมไป เฮ้ยเหี้ยตื่นเต้นเลยนะ คือแบบผมเติมไปแค่300เองอะแล้ว เปิดมาลูกแรกได้ skin ในราคาแบบว่า300อะโอ้ยคุ้มแล้ว มึงคุ้มแล้ว ต่อให้ไม่ได้แลมึงก็คุ้มแล้ว ฟับเฮ้ยชิ้นส่วนอีก มึงคุ้มแล้วแหละ ลูกที่3ไป ที่3ลูกที่3ว่าไง ว่าไง อือหือเฮ้ยเอ้ยเงินไอ้สัตว์ตกใจหมดเลย เห็นแรกๆมาลูกที่4ลูกที่4ลูกไอ้สัตว์เอ้ย ห่วย มาลูกที่5มา ให้พี่เถอะไอ้น้อง ให้พี่เถอะ มาให้พี่เดี๋ยว ไอ้สัตว์เอ้ย เห็นแม่งค้างๆไอ้สัตว์ชิ้นส่วนมาทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้คุย ไปเหลืออยู่193นะครับผม ผมจัดให้หมดเลยดีกว่า มาซื้อให้หมดไปเลย เพราะว่าเราคุ้มแล้ว เราคุ้มแล้ว เราได้ skin มาแล้ว ถึงว่าจะเจ๊งชุดแรก300นี่ ไม่ได้แล้วไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มครับ ไม่เกลือครับ มา ลูกที่6ลูกที่6ลูกที่6ให้กูเลย ให้กู ให้กูไม่เหี้ยนั่นไงสัตว์จริงๆด้วย กูบอกแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เต็มข้อครับ พี่น้องครับผม เรียบร้อยครับ หน้าจอค้างๆแบบนี้มาแน่นอนครับผม โอ้ยเรียบร้อย ไอ้น้องเอ้ย เหมือนยกภูเขาออกจากอกเลยครับผมตอนนี้ได้แลให้ไอ้น้องคนนั้นละโอเค ให้น้อง FC ของผมนั่นเองครับผมโอเคครับเงินที่เหลือ ผมขอเป็นค่าบำรุงช่องแล้วกันนะครับผมโอ้โห สุดยอดครับ ไอ้น้องนี่ไอดีมึงนี่ขึ้นจริงๆว่ะเปิดแม่งสุดยอดอ่ะคือแบบเม็ดแรกมาได้ skin เลยอ่ะ เม็ดที่6อ่ะโอ้โหเหี้ยได้แลอ่ะ โอ้ย สัตว์ว่ะมาว่ะเหี้ยไอดีนี้มาว่ะไอดีน้องแม่งเจ๋งว่ะ โอเคครับผมสำหรับ ID ของน้องฟุก FC ของผมนะครับผมน้องฟุกมึงเอ้ยสบายแล้วไอ้น้อง ไอ้เหี้ยเติมไปแค่300ได้แลเลยสัตว์กูงงมากครับ งงจริงๆครับผมงงมากเลย แต่ถ้ามีคำหยาบคายยังไงผมขออภัยด้วยนะครับผมในณที่นี้นะ ตื่นเต้นจริงครับยังไม่อยู่จริงฟิลขาดอีกแล้วโอ้โห คือแบบตั้งแต่ผมเปิดมาผมไม่เคยได้ไวขนาดนี้อ่ะ ID ผมยังทำไม่ได้อ่ะคือแบบ ลูกแรกมึงได้ skin เลยอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ยกูช็อกแป๊บแต่กูไม่คิดว่าแบบจะได้แลภายในเงิน300อ่ะ คือแบบกูไม่เคยเจอไงคือแบบแปลกมากไอ้สัตว์ กูงงเลยอ่ะ ID กูยังไม่เป็นเลยอ่ะ มึงโชคดีมากว่ะไอ้ฟุกเอ้ยมึงโชคดีจริงๆครับ น้อง FC ของผม เยี่ยม ไปจบภารกิจกูแล้วถือว่าได้แล้วโอเค5ลูกที่เหลือมึงเอาไปสุ่มเองแล้วกันนะน้อง โอเค บทสรุปวันนี้ครับผมทำภารกิจของน้องฟุกสำเร็จครับน้องเขาบอกว่าให้ล่าแลมาให้หน่อย แต่ว่าพี่ไม่ต้องแลกนะน้องเดี๋ยวน้องเอาไปแลกเองอะไรประมาณนี้ครับโอเคพี่ทำสำเร็จแล้วน้องเลย ไปแลกเองแล้วกัน บทสรุปวันนี้นะครับผมได้ skin มาลูกแรกครับได้ skin มาลูกแรกเลย แล้วก็ได้ คริสตัลได้ rare มาอีกอันนึงโอ้ยตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลยว่ะ โอเค ยังไงก็ ขอบพระคุณมากครับที่รับชม มาจนจบนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณมากครับแล้วก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมนะครับผมขอขอบคุณจริงๆครับส่วนเรื่องการแจกนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาแถลงอีกทีนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับผมตำหนิติชมกันได้เลยครับผมไม่ว่ากันเด้อแล้วนี่ก็คือชื่อของน้องฟุกนะครับผมถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนต้องการคนไปอยู่ทีมด้วยสเต็ปดีๆเวลตันนี่เลยครับผมชื่อน้องฟุก add มาได้เลยเด้อ ขอบคุณน้องฟุกมากเลยนะครับผมที่ส่ง ID มาให้ผมเปิดที่ไว้ใจในตัวผมนะครับผมขอบคุณมากเลยครับที่ทำให้เกิดคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับผมไงก็ขอบคุณมากครับโอเคครับ จบเท่านี้ดีกว่าเนอะไม่มีอะไรแล้วเด้อ ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า